คลิปนี้เรามาดูชุดแต่งใหม่จาก Ford นะครับ Extra Pack นะครับ มาแล้วนะครับกับชุดแต่งใหม่ล่าสุดจากทาง Ford นะครับ Extra Pack นะครับและในครั้งนี้นะครับมาด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นครับรุ่นแรกของเขานะครับกับรุ่น Ranger Raptor และรุ่นที่สองนะครับข้างๆผมก็คือ Ranger Wildtrak นะครับและรุ่นสุดท้ายก็คือ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเรียกว่าทั้ง สาม รุ่นเนี่ยมีความพิเศษเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับเรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกนะครับเรียกว่ารุ่นใหญ่สุดของเขานะครับกับ Ranger Raptor นะครับการปรับโฉมในครั้งนี้นะเขาทำเฉพาะตัว Ranger Raptor วี หก เท่านั้นนะครับตัวดีเซลเนี่ยไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรครับแต่แน่นอนครับในครั้งนี้เขาก็ยังมีขายตัวรุ่นธรรมดาด้วยเช่นกันนะครับและการปรับในครั้งนี้จุดหลักๆเลยนี่ปรับตรงตำแหน่งนี้ครับนี่เส้นตรงตำแหน่งนี้ครับสติกเกอร์นะครับลายนี่คาดมายาวจนถึงด้านหลังแบบนี้เลยครับเรียกว่าทำให้ตัวรถเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็นี่พร้อมกับโลโก้ที่ใหญ่ๆแบบนี้ครับกับ Ranger Raptor นั่นเองนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูโดดเด่นขึ้นมานะและนี่อีกหนึ่งชิ้นนะคือตัว roll bar ตัวตำแหน่งตัวนี้นะครับเรียกว่าทำให้รถเนี่ยมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นและบ่งบอกว่าคันนี้ก็คือ Ranger Raptor วี หก นั่นเองนะครับก็ตัวดีเซลเนี่ยไม่มีแต่ถามว่าคุณไม่ได้อยากได้แบบนี้ก็ยังสามารถมีจัดจำหน่ายด้วยเช่นกันครับและเนี่ยเพิ่มสองชิ้นเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณ สามหมื่น บาทนะครับก็คือเพิ่มจากราคาในรุ่น วี หก ปกตินะครับก็เพิ่มสองชิ้นนี้ครับเป็นหลักๆเลยนะที่มันจะแตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับครับผมมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับ Ranger Wildtrak นะครับก็ต้องบอกว่ารุ่นที่เขานำมาจัดจำหน่ายและใส่ชุดแต่ง Extra Pack ตัวนี้นะครับมันเป็นรุ่น สี่คูณสอง นะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับแต่ถ้าคุณอยากได้ สี่คูณสี่ เนี่ยต้องไปมองตัวที่ วี หก แล้วนะครับเพราะว่าตัว สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เนี่ยเขาก็ไม่ได้จัดจำหน่ายแล้วนะครับก็เรียกว่าขยับรุ่นขึ้นไปนะครับพอมาเป็น สี่คูณสอง แล้วได้ชุดแต่งนี้มันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาครับจุดแรกเลยนะครับนี่ตัวล้อนี่เขาบอกว่ามันเป็นรุ่น beadlock นะคือคล้ายๆกับการมีดุมแบบนี้เหมือนเป็นล้อสองชิ้นนะครับเป็นขนาด สิบแปด นิ้วแล้วครับในครั้งนี้ต้องบอกว่าล้อตัวนี้มันดูสวยมากยิ่งขึ้นนะในส่วนตัวผมผมชอบนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นล้อแต่งแต่เสียดายนิดนึงถ้ามันเป็นออฟเซ็ตที่มันยื่นกว่านี้นะทำให้ตัวรถเนี่ยมันจะดูมีมิติมากกว่านี้นะแต่ว่าโดยรวมนะผมว่าล้อลายเนี่ยถือว่าเป็นล้อที่ออกจากโรงงานแล้วสวยเลยนะถ้าในส่วนตัวผมผมว่าผมชอบนะครับเพราะว่าดุมแบบนี้มันดูมีความแบบดูเท่เหมือนล้อสองชิ้นนะแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นล้อชิ้นเดียวนะเพราะว่าผมลองจับดูละมันเป็นล้อชิ้นเดียวนะไม่ใช่ล้อสองชิ้นเขาเรียกว่า beadlock นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะล้อตัวนี้ที่ปรับใหม่นะครับเรียกว่าหน้าตาดูดีขึ้นนะครับอีกหนึ่งชิ้นที่เขาปรับขึ้นมาก็คือนี่ นี่สติกเกอร์ยาวแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังแบบนี้นะครับ คือเน้นตัว Wildtrak นั่นเองครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัว Wildtrak ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เรียกว่าปรับเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ว่าดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะที่ส่วนของล้อนะครับ ผมว่าปรับดูดีขึ้นนะครับ และค่าตัวของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ หมื่น บาทนะครับ ซึ่งต่างจากตัว Raptor นะครับ อันนั้นเพิ่ม สามหมื่น แต่คันนี้เพิ่มเติมจากราคาเดิมนะครับ หมื่น บาทนะครับ และขั้นสุดท้ายนะครับที่ได้รับการตกแต่งนะครับคือ Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่านี่จะสังเกตได้ว่าสติกเกอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ พร้อมกับ roll bar นะครับ ส่วนตัวผมผมว่า roll bar อย่างเงี้ยดูดีกว่า Raptor ด้วยซ้ำนะ คืออันเนี้ยมันดูมีความแบบ เฮ้ยแข็งแรงนะ อันนี้ดูติดจากโรงงานแล้วดูมีความแตกต่างจากตัว Raptor เลยนะ อันนี้ส่วนตัวผมผมว่าอันเนี้ยควรใส่ Raptor Raptor เนี่ยคือมันดูมีความดุดันนะ มันควรจะได้โครงสร้างที่เป็นแบบนี้แล้วดูแข็งแรงแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวผมผมว่าตัว เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยถือว่ามีการปรับโฉมมากที่สุดเลยนะครับ ในบรรดาทั้ง สาม รุ่นนี้นะ ผมอ่ะค่อนข้างชอบตัวนี้เลยทีเดียวนะ เพราะว่าตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยราคาค่าตัวของเขานะ ถ้าตัวแบบโปรโมชั่นของเขาเลยเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่พอได้ชุดแต่งนี้พร้อมกับโปรโมชั่นที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วตัวเดิมเนี่ยก็ยังมีขายอยู่นะครับ เรียกว่าส่วนลดของเขาเป็นแสนเลยทีเดียวนะ พอเป็นชุดแต่งนี้เพิ่ม หมื่น บาทเหมือนตัว Wildtrak นะครับทำให้ค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทนะครับ เรียกว่าเพิ่มมานิดนึงแล้วได้ชุดแต่งแบบนี้หน้าตารถเป็นแบบนี้นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ หก speed เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ ไม่ใช่ bi-turbo นะครับ เรียกว่าคันนี้ดูมีความน่าสนใจอย่างยิ่งนะ คันนี้ไม่ใช่ สี่คูณสี่ นะครับ เป็น สี่คูณสอง เท่านั้นนะครับ ในรุ่นที่เขานำมาตกแต่งแบบนี้นะครับ ก็สรุปโดยรวมนะครับสำหรับตัวชุดแต่ง Extra Pack ของทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเริ่มจากตัว Raptor นะครับ ค่าตัวของเขานะครับ จากเดิมนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็บวกเป็น สามหมื่น นะครับ เรียกว่าบวกสูงสุดของทั้ง สาม รุ่นนี้เลยทำให้ค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับตัว Raptor นะครับ ในรุ่นที่สองครับกับ Ranger Wildtrak ในรุ่น สี่คูณสอง นะครับ ค่าตัวของเขาเดิมๆอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ และในครั้งนี้เพิ่มเติมขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาททำให้ค่าตัวเพิ่มเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่พัน บาทนะครับ เพิ่มมา หนึ่งหมื่น บาท และรุ่นสุดท้ายนะครับก็ต้องบอกว่านี่นะครับด้านหลังผมก็คือตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับก็ต้องบอกว่าค่าตัวเดิมๆของเขานะ จริงๆก็ยังมีขายอยู่นะครับในรุ่นเดิมๆ แล้วมีส่วนลดด้วยนะครับกับโปรโมชั่นของเขานะ ต้องบอกว่าเดิมๆของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พอใส่ชุดแต่งที่เพิ่มมา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยทำให้ค่าตัวของเขาเพิ่มเป็น แปดแสนเก้าพัน บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ถือว่ามีความคุ้มค่ามากที่สุดทั้ง สาม รุ่นนี้ และเรียกว่ามีการปรับโฉมมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะ ในส่วนตัวผมผมชอบตัว เอ็กซ์ แอล เอส มากที่สุดเลยนะครับกับชุดแต่งทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าชุดแต่งทั้ง สาม รุ่นนี้มีการปรับทำให้ตัวรถเนี่ยมันดีกว่าเดิมหรือเปล่า หรือว่ามีความเพิ่มเติมสมรรถนะหรือเปล่าก็คงไม่นะครับ เพราะว่า หลักๆเลยก็คือเพิ่มแค่สติกเกอร์นะครับเป็นจุดหลักนะแต่ทาง Ford เขาก็บอกมาแล้วนะครับว่าเขาอยากปรับให้ตัวรถเนี่ยดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าสภาวะตลาดกระบะตอนนี้นะถือว่าชะลอตัวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเขาก็เลยออกแพ็กเกจนี้นะครับเรียกว่าเพิ่มเติมขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีความแตกต่างขึ้นและดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ